เริ่มต้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่จากประเทศไทยกับ Apocalypse Reaper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการยุทโธปกรณ์ระดับภูมิภาค ด้วยดีไซน์สุดล้ำสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและขุมพลังที่พร้อมเผชิญหน้าทุกสนามรบ Apocalypse Reaper จึงกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ Apocalypse Reaper สองพันยี่สิบหก เป็นรถถังหลักที่พัฒนาโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันเน้นความคล่องตัวและพลังการยิงที่รุนแรง ตัวถังใช้วัสดุผสมพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงในทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขา ป่าหรือเมือง จุดเด่นของ Apocalypse Reaper อยู่ที่ป้อมปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ที่มาพร้อมระบบยิงอัตโนมัติและระบบควบคุมการเล็งแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังติดตั้งป้อมปืนรองแบบรีโมทคอนโทรลขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติรอบตัวเพื่อป้องกันการถูกลอบโจมตีจากระยะประชิด ระบบป้องกันของ Apocalypse Reaper ก็ไม่ธรรมดาด้วยเกราะแบบ Reactive Armor รุ่นใหม่และระบบป้องกัน Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดหรือกระสุนที่มุ่งเข้ามาได้ในเสี้ยววินาที เพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับคนประจำรถอย่างมาก ระบบตรวจการรอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงกล้องอินฟราเรดและเรดาร์ขั้นสูงยังช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในรถได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและใช้งานง่าย มีระบบควบคุมด้วยหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ ทำให้ผู้บังคับการสามารถวางแผนและสื่อสารกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ของ Apocalypse Reaper เป็นแบบไฮบริดเทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้พลังถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าเร่งความเร็วได้อย่างทันใจพร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับตัวอัตโนมัติตามสภาพพื้นที่ ช่วยให้การเคลื่อนที่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น Apocalypse Reaper สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางทหารไทยที่ก้าวไกลสู่ระดับโลก ด้วยความสามารถที่เหนือชั้นดีไซน์ล้ำอนาคตและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง ติดตามเราได้ที่ออโต้ไทยไดรฟ์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า